อ่าสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับโทรไปหาบ่าวโชคนะครับก็ ช่วงนี้พี่โชคเราก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะ นะครับ โอเคติดแล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โชคช่วงนี้ก็โทรหากันบ่อยหน่อยเอาไปทำคลิปบ่อยหน่อยไม่ว่ากันเด้อ
ครับครับกำลังเก็บของอยู่ครับเนี่ย เก็บของอยู่ครับอ่าเดี๋ยวกล้องหน้าเนาะเฮ้ยเดี๋ยวกล้องหลังให้ดู
จัดมาจัดมา
ครับนี่ก็เบาขอนแก่นเขาพักผ่อนครับผม พักผ่อนพักผ่อนตอนกลางวัน นี่ก็บรรยากาศอันนี้ก็โลกหน่อยครับเนื่องจากว่าอันนี้จะเป็นลังที่ผมจะใส่จักรยานครับ เอาลายขวางไหม
โอ้แล้วแต่
ลายขวางได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้หมดถ้าสดชื่น
ครับนี่ครับคือเขาเนี่ยจักรยานสามารถส่งได้ ผมก็จะเอา เอาถอดล้อสองล้อใส่กล่องนึงแล้วก็โครงก็พับปุ๊บแล้วก็ใส่กล่องใหญ่นี่ครับ
ใส่ได้เนาะ
ส่งไปทางเรือครับผม
อืม โอ้ผู้จัดการผู้จัดการ
อ่าหนุ่มอุบลครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยผู้จัดการนี่คนนี้ตัวจี๊ดนี่คนเนี้ย
จงการ
จี๊ดเลยเนี่ย
ครับ
เออ
โอ้ ยืนตดเสือแย่อยู่
ยืนตด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับโอ้อยู่
ครับสวัสดีครับ ปลาทองครับกินข้าวครับผม
อยู่กันอบอุ่นมากเนาะ
กินข้าวกับปลาทูน่า
โอ
ครับปลาทูน่าครับผมกินง่ายกินง่ายอยู่ง่ายครับพ่อเปิ้ลครับ
้ โอ้
ปลาเจียวปลาเจียวเดี๋ยว บุกเดี๋ยวจะพาไปดูที่ปลาเจียวเขาแพ็คไว้นะ โอ้นี่ครับผู้มืดหน่อยครับปลาเจียวนอน นี่ครับเขาจะแพ็คจักรยานไว้แล้วครับเนี่ย
อ๋อพี่ปาเกียวพากลับมาด้วยเหรอ
จักรยาน ครับนี่ครับปลาเจียวนอนอยู่ครับเนี่ยนอนอยู่ครับ
อ๋อพากลับมาด้วยดิ
ก็ไปด้วยกันก็ จักรยานก็แพ็คเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ของผม
อืม
คือส่งพร้อมกันเลยกลับก็พร้อมกัน
แล้วทำไมไม่พาหนุ่มอุบลกลับมาด้วยอ่ะ
กลับพร้อม ก็เขาเหลือสัญญาอีกหลายปีครับหนุ่มอุบลครับ
โอ้ยให้กลับมาก่อนให้กลับมาก่อนไม่ต้องไปแล้วบอกให้กลับมาก่อนให้กลับมาเล่นไฮโลที่ที่ที่เมืองไทยนี่
อยู่อยู่ตามสัญญาครับพ่อเปิ้ลครับอยู่ตามสัญญาไปก่อน
อ๋อ
ครับ
เออ โอ้ยบรรยากาศดีนะพี่เนาะ
ก็อยู่อย่างนี้แหละพี่อยู่อิสราเอลก็ประมาณนี้แหละ ช่วงที่อ่ะเอา ลายนี้มั่ง ช่วงที่ วันหยุดอะไรก็ประมาณนี้แหละครับใครมีอะไรทำก็ทำอยู่ประมาณนี้แหละอ่าบางคนก็ดูหนังฟังเพลง อย่างเบาขอนแก่น พักผ่อนหิวข้าวก็ออกมากินกันประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่ ถ้าเป็นวันหยุดก็เช้าก็ไป ไปถ่ายคลิปนี่ก็เตรียมตัวแล้วครับเนี่ยแบบ แบตหนึ่งก้อนสองก้อนยืมเพื่อนยืมเพื่อนไปไปหาบ่าวน้อยเพราะว่า อ่าเขาจะขึ้นบนเขา
อ๋อบ่าวน้อยใช่ไหม
ขึ้นบนเขา ครับมันจะเปลืองแบตครับผม ก็เลยต้องเอาแบตสองก้อนครับ
แบตอะไรแบตแบตอะไรแบตแบตจักรยานเหรอ
ใช่ใช่แบตเตอรี่สองสองก้อนครับผมก็คือถ้าตัวหนึ่งหมดก็เอาอีกตัวหนึ่งของเพื่อนยืมไปครับ
แล้ว แล้วปั่น ปั่นปั่นไม่ได้เหรอปั่นแล้วเหนื่อยใช่ไหม
อ่ามันหนักครับผม เพราะว่าถ้าถ้าเป็นจักรยานไฟฟ้าเวลาเราปั่นมันจะหนักนิดนึง
อืมโอเค
มันมันไม่เหมือนกับจักรยานเกียร์บ้านเรานะ จักรยานเกียร์นะ มันก็ถ้าเราปรับจานใช่ไหมมันก็ปั่นไปได้อยู่ แต่ถ้าเป็นตัวนี้คือถ้าหมดมันก็จะเนืดๆนิดนึงเมื่อยก็เมื่อยเหมือนเดิมแหละ
อืม
ต้องสำรองแบตไว้สองตัว
โอ้ โอ้พี่แล้วแล้วพี่หนุ่มอุบลเนี่ยไม่คิดถึงพี่โชคแย่เลยเหรอ
โอ้ก็อยู่ไปตามนั่นแหละ ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป สุดท้ายก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเหมือนเดิมทุกคน
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใช่ไหม
อืมก็ต้องสู้ ใช่ครับก็ต้องสู้ชีวิตกันไปอย่างนี้แหละครับ อ่าก็เป็นคล้ายๆกับผมน่าจะเป็นคนอิสราเอลมาก่อนนะถึงได้มาทำงานอิสราเอลอ่าก็อาจจะเป็นไปได้ อ่าได้มาอยู่สักแป๊บนึงอะไรเงี้ยอาจมันอาจจะเป็นชาติปางก่อนนะได้มาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
อ๋อ เคยเป็นนักรบเคยเคยเคยเป็นนักรบว่างั้นเถอะเคยเป็นนักรบที่อิสราเอลใช่ไหม
อ่ามันก็เป็นไปได้ นะ เออไม่รู้สิ <laughs> อันนี้ก็ ผักครับผมปลูกผักอะไรไว้เยอะแยะมีพริกมีอะไร ก็พอได้กินครับชะอมก็มี
เนาะทีนี้ก็หายคิดถึงบ้านแล้วเนาะกลับมาได้อยู่กับพ่อกับแม่กับลูกกับเมียกับเต้ากับพี่กับน้องโอ้
ครับผม นี่ก็ไปใช้ พอยังไม่เอาไปใช้เนี่ย
โอ้จักรยาน
ไปเอาเขา นี่ก็บ่าวภูไทยครับผม
โอ้บ่าวบูไทยสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวบูไทยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้รถคันใหญ่นู่นไม่ใช่ว่าคันเล็กที่อะ
โอ้นี่ใครเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยว เขาบอกว่ามามาที่อิสราเอลเนี่ยรูปร่างแบบนี้มาได้ไหมแล้วมาได้ไหมล่ะครับเนี่ย
เออ
มาได้ทำงานได้เหมือนเดิม
เออก็ก็อ๋อก็คือไขไขข้อข้องใจเลยว่าพูดกันตรงๆว่าเขาว่ากันว่าคนอ้วนมาไม่ได้ว่างั้น
ก็บ่เกินร้อยเนาะไม่เท่าไหร่เก้าสิบ อ่าตอนมาร้อยห้า <laughs> ตอนนี้เนี่ย บ่รู้ ตอนนี้บ่รู้ ตอนนี้บ่แม่นร้อยยี่ บ่รู้นะ บ่รู้อ่ะ
โอ้ยนี่นี่
แต่ว่าเราเฮ็ดงานดี
อยู่
เราเฮ็ดงานดีเราเราขับรถ
อืม
เราขับรถ
อยู่เหมือนพี่เหมือนน้องกันเลยเนาะอยู่เหมือนครอบครัวเดียวกันเลยเนาะ
ครับก็ อย่างนี้แหละครับอ่ะไปเอาเอาไปเอาเขาครับไปเอาเขากัน ถึงว่าท่าน ไปไป
ไปไหนอ่ะ
เรื่องอะไรมันจะไป เขาจะไปเอาข้าวไปเอาข้าวสารที่ร้านค้า
อ๋อ แล้วแล้วพี่หนุ่มอุบลวันๆทำอะไรมั่งเนี่ยป่วนเข้าไปทั่วเนี่ย
ก็นอนบ้างอะไรบ้างนี่แหละ
ไอ้เจ้าอ้วน นี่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 เจ้าอ้วนเจ้าอ้วนนะ
อันนี้เจ้าอ้วน นี่เจ้าอ้วน
เจ้าอ้วน หมา
เจ้าอ้วนเจ้าอ้วน
กลายเป็นหมาไทยไปแล้วเนี่ยมันฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหม
เจ้าอ้วน แต่ตัวเมียนะตัวเมีย
มันเป็น
ตัวเมีย
มันฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมพี่โชค
ก็ฟังออกครับฟังฟัง พูดอีสานก็พอออกรู้เรื่องครับรู้เรื่อง
โอ้
วันนี้ก็ผมก็ กระเป๋า กระเป๋าตากไว้ อันนี้ก็เมล็ดเมล็ดเมลอนเมล็ดเมลอน
เมล็ดเมลอน
อันนี้ก็เมล็ดเมล็ดเมล็ดฟักทองใหญ่
ถ้าเราไม่ตากมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหมหรือยังไง
อ๋อ ก็ตากให้ตาก ไม่ได้ตากแดดจ้าครับตากแดดเดียวแล้วก็ที่เหลือก็เอาเอาผึ่งไว้ครับ
อืม
เอาเอาผึ่งไว้ธรรมดา
พี่โชคผมถามจริงๆพี่โชคใจหายไหมใจหายไหมพี่กลับมาจากอิสราเอลเนี่ยพูดตรงๆพูดตรง
ก็พูดตรงๆผม ผมก็ธรรมดาครับ คือชินแล้วชินแล้วกับการเดินทางไปนั่นไปนี่ก็
ๆใช่ไหม อืม
ถามว่าใจหายมันก็ไม่ใจหายครับแต่เราคล้ายๆกับเราเคยทำงานอยู่ที่นี่มันก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
ทำงานอยู่ที่นี่ก็เกือบเจ็ดปีเนาะหกปีกว่าก็ อ่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาก็แต่คิดถึงเวลาเราไป ที่ไทยเราก็ต้องคิดถึงเรา
อืม
เราเคยไปที่ไร่ไปเก็บนู่นเก็บนี่มันก็ต้องมีตา
พี่โชคว่าพี่พี่โชควันที่พี่โชคเดินออกจากอิสราเอลเนี่ยพี่โชคจะเสียน้ำตาไหม ถามแทนคนอื่นเลยเอาถามแทนคนอื่นเลยเอา เออ
มัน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 ต้องดูอารมณ์ มันต้องดูอารมณ์ก่อนว่า
แต่ความคิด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 
อาจจะอยู่เครื่องบนเครื่องบิน
ความคิดมีโอกาสไหมมีโอกาสไหม
ผมว่าก็อาจจะมีก็อาจจะมีบ้างมีบ้างแบบว่าแต่
น้ำตาซึม
อาจจะไม่ถึงกับไหนอาจจะ แค่ว่าแบบเราเราขึ้นอยู่เครื่องบินเรามองไปข้างล่าง มองไปข้างล่างเราก็อาจจะ ย้อนไปว่าเออเราอยู่นี่นานแล้วอะไร
อืม
ประมาณนี้ครับเนี่ยพูดตอนนี้ก็รู้สึกได้
ไอ้
รู้สึกได้
เฮ้ยผมหัวเราะได้ไม่เป็นไรนะ ผมต้องหัวเราะผมอยากจะให้พี่หัวเราะไม่อยากให้พี่มามา
อ๋อ
innocent ตามผมเดี๋ยวมีประเด็นอีกโว้แย่อยู่
ไม่ใช่มันมันมันเป็นเรื่องธรรมดาครับมันเป็นเรื่องธรรมดาเราเคยอยู่นะมันก็ปกติ
ใช่ไหม
เวลาเราเราอยู่ข้างบนปุ๊บ เรามองลงข้างล่างมองไปกว้างๆกว้างๆเวลาเรานึกถึงมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่
อืม โอเคก็ขอให้พี่โชคดีเนาะเดินทางกลับมาเดี๋ยวเราได้คงมีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสเราได้เจอกันอยู่แล้วแหละ โชคชะตาคงไม่โหดร้ายกับเราเนาะ
อ่าครับผมครับ
อืมโอ้ยเสียงดังแล้วรถ
ก็ประมาณนี้แหละผม
โอเคโอเค
ประมาณนี้แหละ
รถเสียงดังแล้วเอางั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันวันอื่นเนาะ ขอขอบคุณพี่โชคมากวันนี้ขอขอบคุณพี่โชคมากวันนี้
ครับครับ ครับไปหาบ่าวน้อยก่อนครับครับ
โอ
เอาให้ดังท่าน แย่อยู่ <laughs> ครับซื้อกล่องมาใหม่ครับโอ้ยบอแมนซ่อมกล่องมาใหม่